โอเค สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมวัคซีนแมนคอปวัคซีนแมนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาจะ unbox นี่กันนะครับ นี่เลยนะฮะ อันนี้กล่องใหญ่หน่อย เดี๋ยวขออนุญาตปรับแป๊บนึงนะฮะ โอเค นี่เลยครับผม King of Artist The Luffy นะฮะ หรือว่า Monkey D. Luffy นะครับผม อันนี้เป็นของภาค Stampede นะฮะ อันนี้อาจจะโฟกัสไม่ชัดมาก เพราะว่ากล่องก็พอใหญ่อยู่นะครับผม งานนี้ก็น่าเก็บเหมือนกันนะฮะเอาจริงๆอันนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะ แต่ว่าคุณพ่อเขาซื้อมาให้นะฮะ ราคาอยู่ประมาณสัก 650 ได้นะครับผม อันนี้เป็นล็อตแมวทองนะฮะ ก็จะเป็น Japanese นะฮะ โอเค เดี๋ยวมา unbox เลยดีกว่านะครับผม อันนี้ก็ผมตัดคัตเตอร์ไปหน่อยหนึ่งแล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะว่าถ้าถุงมันถูกตัดไปแล้วแปลว่าอันนี้ผมแกะไปแล้วนะฮะ โอเค มีประมาณ3 part ได้นะฮะ มีตัว มีแขน มีข้างล่างอีก3 part แล้วก็มีนี่อีกตัวฐานนะฮะ ไม่มีไม่ได้ แล้วก็ตัวเสาตัวยึด ทั้งหมดก็ประมาณ5 part ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเก็บกล่องก่อน โอเค อย่างแรกเราควรที่จะใส่ก่อนก็คงน่าจะเป็นเจ้าส่วนตัวเนี่ยนะ โอเค ตัวแขนนะ โอเค มาประกอบกันเอาส่วนบนก่อนนะฮะ เอาส่วนบนก่อน เรียกง่ายดี โอเค ต่อแขนเรียบร้อย ง่ายๆเลยฮะ ส่วนล่างมาประกอบกันฮะโอเค เรียบร้อยครับผม ประกอบง่ายมาก โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวไปหยิบฐานก่อนนะฮะ ตัวฐานจ้า สีเรียวก็อยู่ข้างล่างนะฮะ อ่ะ บันได Made in China นี่ฮะ ตัวเสา ประกอบครับ ประกอบง่ายๆฮะ ที่เหลือเราก็เอาตัวนี้ฮะ ตัวเสา มันจะมีรูของมันอยู่ เสียบตรงตูดฮะ มันจะมีร่องมันอยู่นะ ค่อยๆเสียบนะฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็สวยใช้ได้นะครับผม จากภาคสแตมปีนะ อันนี้ก็มันก็หลายปีแล้วแหละนะฮะผม แต่เก็บงานแบบนี้ก็โอเค แต่จริงๆมันมีเยอะนะครับผม ลองไปหาดูกัน King of Artist นะครับผม แบรนด์นี้น่าลองเก็บอยู่นะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันกี่เซนด้วยสิ แต่ว่าก็ใหญ่อยู่นะ โอเค ถ้างั้นก็ขอจบการ unbox ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับงาน Artist ของ King of Artist นะครับผม ของ Monkey D. Luffy นะฮะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วก็ไปก่อนละกันนะฮะ วันนี้สวัสดีครับผม